สวัสดีค่ะ นะจ๊ะ แม่ว่าจะพูดอยู่ เรื่อง ที่มีคน มาถาม อยู่ช่องหนึ่งหรือช่องลูกฟ้านี่แหละ เกี่ยวกับว่า ทำไม โน่นนี่นั่นนะคะ เมื่อคืนแม่ก็พูดไปทีแล้วว่า แต่แม่ก็อยากพูดอีก ถ้าใครมาถามลูกฟ้าลูกฟ้าไม่ต้องไปตอบมันหรอก พวกนี้มันไม่จบ คอยตอบกับคนที่เขาพร้อมจะคุยกับเรา ถ้าคนที่ไม่ ที่มีประเด็นเอาเป็นว่าคนที่มีประเด็นกับเราคนที่มีประเด็นกับเราต้องเข้ามาคุยกับเรานะส่วนพวกกะเลกะลาดเนี่ยไม่ต้องไปตอบมันพวกนี้มันไม่น่าไว้ใจ แม้กระทั่งช่องแม่หญิงเองก็เหมือนกันนะคะก็ อาจจะมีคนตีสองหน้าหรือตีสามหน้าก็ว่ากันไป ต่อหน้าก็มารักแม่ อีกภาคหนึ่งก็ไปปลอมตัวมาด่าแม่แบบนี้ค่ะ มันก็มี เพราะว่า กลุ่ม FC กะเลกะลาดเนี่ยพวกนี้มันจะไม่ได้ให้สงบหรอก มันจะไม่ให้สังคมนี้สงบเพราะมันต้องการปั่น แต่อยู่ที่ว่า เรา จะมองเห็นอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้น สำหรับตัวแม่หญิงคือแม่หญิงอะพูดอยู่เสมอนะแม่หญิงไม่ต้องการมีปัญหา แต่ถ้าใครแตะลูกๆแม่หญิงแม่หญิงก็ไม่โอเคนะ แม่หญิงพูดแล้วว่า อย่าแตะลูกๆของแม่เพราะว่าแม่หญิงรู้ว่าใครอยู่กับแม่หญิงเสมอ นะคะและแม่ก็อยากจะถามไปเหมือนกันว่าการที่ลูกๆหลายคนมาอยู่ช่องแม่หญิงพวกเขาผิดอะไรหรือ ไม่ต้องไปพูดหรอกว่ารู้นะอยู่ช่องไหนช่องไหนนะจะอยู่ช่องไหนจะอยู่ช่องใครเขาไปได้หมดละค่ะ FC เขาไปได้ทุกช่องเพราะเขาไม่ได้ยึดติด เขาไม่ได้ขึ้นกับใครเขามักฟังไผเขาก็ไปค่ะไม่ต้องมาพูดว่า FC คนนี้ชอบไปอยู่ช่องนั้น FC คนนั้นชอบไปอยู่ช่องนี้เขาจะอยู่ช่องไหนมันก็เน็ตของเขา คุณเป็นใครที่ต้องมาพิพากษาคนนู้นคนนี้ว่าไม่ให้ไปอยู่ช่องนั้นไม่เขาสิอยู่ไสมันก็เรื่องของเขาอีกนั่นแหละค่ะ มันสิทธิ์ของเขาค่ะ ทำไมจะต้องมาบังคับจะต้องควบคุมคุณเป็นใคร คุณเป็นใครคะ ต้องไปควบคุมต้องไปห้ามไม่ให้ FC ไปช่องนั้นไม่ให้ FC ไปช่องนี้เขาจะไปไหนมันก็เรื่องของเขา เขาไม่ได้เป็นญาติของคุณและเขาไม่ได้เป็นลูกคุณคุณไม่ได้เป็นพ่อเขา ก็อย่าไปเสือกกับเขาเลยค่ะ FC เพิ่นมักไผเพิ่นก็ไปเหมือนมักซ่องแม่หญิงเขาก็มาและเขาผิดอะไรที่มาฟังแม่หญิง อย่าให้มันเยอะเกินไปค่ะ คนอื่นเขาไม่ได้อยากมีปัญหากับมึงแต่มึงอย่าเยอะ มึงเอาสิทธิ์อะไรมาควบคุม FC เฮ็ดพอปานว่าเจ้าของเป็นนายกพู้นน่ะ กูดูมึงก็งั้นๆ แหละ มึงอย่าเยอะ ลูกๆ จะมาดูแม่หญิง คนไหนอยู่กับแม่หญิง คนไหนอยู่กับแม่หญิง ช่องไหนมันก็เรื่องของเขา จะมาก้าวก่ายเขาทำไม ชมก็ชมไป บ่มักก็บ่ต้องเบิ่ง จะไปหวังให้คนอื่นคิดตามตัวเองเหรอ ตัวเองยังคิดไม่เหมือนเพื่อน เขามาเบิ่งหมอลำ เขาก็มาหาความสบายใจ FC เขามาหาความสบายใจ ช่องไหนที่ไปแล้วมันบ่เข้าท่า บ่ถูกใจเขาก็บ่ไปค่ะ แล้วเขาไปช่องที่เขาถูกใจเขาผิดอะไรเหรอ กูก็อยากถามแค่นี้ล่ะ FC ทุกคนน่ะ เหมือนแม่หญิงเนี่ย ใครจะดูแม่หญิงก็ดู ผู้ใดบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยัง มักไผมักมัน มันเป็นความพอใจทั้งนั้นล่ะ ทุกคนน่ะ มีสิทธิเสรีเท่ากันหมด และเขาไม่ได้ฆ่าคนตาย FC ก็ไปช่องโน้นช่องนี้อ่ะ เขาผิดอะไร เขาฆ่าใครตายเหรอ เขาก็คอมเมนต์ไปตามภาษาเขาล่ะ ความรู้สึกของเขา เขารู้สึกยังไงเขาก็คอมเมนต์ไป เพราะเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย การที่ FC ไปคอมเมนต์แต่ละช่องอ่ะ เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับใคร และส่วนที่คนมาเปิดประเด็นนั้นก็ต้องแยกไปอีกส่วนหนึ่ง เพราะ FC มันก็มีสองกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งชอบเปิดประเด็น อีกกลุ่มหนึ่งเขาก็ไม่ได้อยากมีปัญหา แล้วก็กลุ่มที่ไม่อยากมีปัญหา เขาก็พูดมีเหตุผลของเขา แต่คนที่บอกว่า อ่ะ หยุดเถอะ เพ้อเจ้อแบบเนี้ย แล้วพวกมึงเป็นอะไร กูไปขอเงินมาจ่ายค่าเน็ตเหรอ หรือว่ายังไง ค่าน้ำค่าไฟมึงจ่ายให้กูหรือเปล่า มาสั่งให้กูหยุดนะ ไอ้ก็ชอบไปขู่ช่องโน้นขู่ช่องนี้ เขาสิคิดยังไง ก็มันก็สิทธิ์ของเขา แม่หญิงก็ไม่ก้าวล่วงอยู่แล้ว ในฐานะที่แม่หญิงก็เป็นผู้ดำเนินรายการ ลูกๆ FC เพิ่นสิเว้าอีหยัง เพิ่นสิไปไส มันก็สิทธิ์ของ FC เขาคือผู้ตัดสิน เขาคือผู้กำหนดทิศทาง FC ก็คือผู้มีพระคุณนี่แหละ แต่พวกกะเลกะลาดมันก็มี ไอ้พวกนี้พวกมาทำลาย พวกนี้ชอบเปิดประเด็น ยุให้ยำตำให้รั่ว หยุดเถอะ ไอ้แบบเนี้ย ไอ้คำพูดเหล่านี้ โอ้โห กูรำคาญมาก มันเป็นอะไร มีสิทธิ์อะไรไปสั่งคนนั้นหยุดคนนี้หยุด เขาไม่ได้ขอมึงแดก มึงไม่เคยให้เขา มึงก็อย่าเสือก มันช่องกูนี่มึงก็ไม่เคยให้อะไรกู มึงก็อย่าเสือกสะเอะมาวุ่นวาย ส่วน FC จะอยู่ช่องไหนมันก็เรื่องของเขา เขาไปมักช่องไหน เขามักตลก มักม่วน มักฮา มักวิพากษ์วิจารณ์ คุยกันสัพเพเหระ ถ้ามันไม่มีเหตุก็มีผล ถ้าไม่มีคนมาคอมเมนต์ว่ากูจะพูดทำไม มันก็อาจจะถูกใจเขา FC จะไปช่องไหน ไปยังไง ไปติดตามใคร แล้วมึงเสือกอะไร ทำว่าเจ้าของนี่โอ้ยยิ่งใหญ่เหลือเกิน มึงก็ไม่ได้ใหญ่กว่าโรงหรอก สุดท้ายก็เล็กกว่าโรงทั้งนั้นแหละค่ะ FC มาช่องแม่หญิงแล้วทำไมเหรอ มีปัญหาอะไรเหรอ เขามาฟังแม่หญิงเนี่ย มึงมีปัญหาอะไรเหรอคะ กูถามหน่อย FC เข้ามาหาแม่เนี่ย มึงมีปัญหาอะไร เขาก็มักไผมักมันเด้ มึงบ่มักกู มึงก็ต้องมาเบิ่งค่ะ กูรู้แหละมึงหมายถึงกูอ่ะ กูไปฟังมาอยู่ รู้นะว่าอยู่ช่องไหน ใครพูดดีกับกูลูกกูทั้งนั้นแหละ ถ้าใครด่ากู กูถือว่ามันเป็นศัตรูกู แต่ใครกล้าแตะลูกกู กูก็ด่ากลับ มึงจะทำไม FC เขาสิมาเบิ่งช่องแม่หญิงนี่ก็ยาก รู้นะประจำอยู่ช่องไหน เขาจะอยู่ช่องไหนมันก็สิทธิ์ของเขา กูรู้เลยมึงอ้าปากแบบนั้นน่ะ มึงหมายถึงใครกูก็รู้ แต่ต้องอย่าลืมว่า มึงไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตใครค่ะ เขามาเบิ่งหมอลำ เขาม่วนหม่องใดเขาก็ไปหม่องนั่น มึงไม่มีสิทธิ์มาสั่งเขา อย่าเสือก สวัสดีลูกทุกคนนะคะ ก็แม่ไปได้ยินมานั่นแหละ ไปเห็นมานั่นแหละว่ารู้นะว่าอยู่ช่องไหนช่องไหน เขาจะอยู่ช่องไหนมันก็สิทธิ์ของเขา เขาไม่ได้เอาเงินมึงมาเติมเน็ต อย่าปัญญาอ่อน